ในนามของโคโดโมะก็คงต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่สนใจมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ แล้วก็เห็นได้ถึงความตื่นเต้นแล้วก็กระตือรือร้น เพราะว่าวันนี้สังเกตได้ว่าก็มากันตั้งแต่เช้านะครับ ทุกครอบครัวเรียกว่ามาก่อนเวลากันนานมาก ซึ่งจริงๆจากการจัดกิจกรรมเด็กๆหลายครั้งเนี่ยเราจะพบว่ายากมากเลยที่จะจัดกิจกรรมให้ให้ตรงเวลา แต่วันนี้ทุกคนมาได้เร็ว แล้วก็แสดงถึงความร่วมไม้ร่วมมือ แล้วก็ความตื่นเต้นที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ก็ต้องขอให้ทุกคนปรบมือให้ตัวเองนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ต้องขอบคุณมากเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ทำให้เราได้สามารถเริ่มกำหนดการได้ตรงต่อเวลารถไฟก็ออกตรงเวลาแล้วก็มีเวลาในการมาทำกิจกรรมที่สวนนงนุชได้ได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สิ่งที่สังเกตได้ในวันนี้คือว่าทุกครอบครัวก็จะเห็นรอยยิ้มตลอดเวลาแล้วก็มีความสุขนะครับ ในนามของโคโดโมะก็รู้สึกประทับใจนะครับ ที่เราสามารถทำกิจกรรมที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆได้มีเวลาที่จะใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็หวังว่ากิจกรรมทุกอย่างในวันนี้นะครับคงช่วยในการในเรื่องของการสร้างพัฒนาการที่ดีให้กับลูกๆของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ให้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ทั้งเป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีได้สมตามที่โคโดโมะพยายามสร้างมาตลอดนะครับ ก็ยังไงนะครับในกิจกรรมหน้าๆถ้าสนใจก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกับเราได้อีกนะครับ โดยสามารถติดตามเราได้ทางแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ของโคโดโมะนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ